มาต่อกันที่ราศีเมถุนเนาะราศีเมถุนวันนี้ เออหนึ่งสองเดี๋ยวนะ เนปจูนเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบในเรื่องของการงานนะคะ ราศีเมถุนก็ก็มีอาจอาจจะอึดอัดในเรื่องของการงานเนาะในช่วงนี้นะคะ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่างานอิสระหรืองานที่เหมือนแบบเราโชว์ศักยภาพตัวเองมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะรู้สึกอึดอัดได้เหมือนกัน ในเรื่องความรักก็นิดนึงเหมือนกันนะคะ มีประเด็นอยู่นะคะ อาจจะมีสิ่งที่ทำให้รู้สึกจุกจิกกวนใจ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหงุดหงิดคนรักคนรักหงุดหงิดเราเหมือนแบบพูดสองคำทำไมกลายเป็นปัญหาไปแล้วอะไรหายใจก็ยังผิดเลยนะคะ อาจจะเป็นช่วงนี้ที่ทำให้รู้สึกเหมือนมันมีปัญหารบกวนจิตใจได้เหมือนกันเนาะแต่ทีนี้ถ้าถามว่าสิ้นเดือนจะดีขึ้นหรือยัง สิ้นเดือนก็ยังเป็นปัญหา เจ็บๆคันๆอยู่ค่ะ คือ มันไม่ได้เป็นมุมยาก คุยกันได้แหละ แต่บางทีอาจจะรู้สึกรำคาญที่จะคุยกันมากกว่า รู้สึกเหมือนคุยแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นเงียบๆกันไปน่าจะดีกว่านะคะ อาจจะรู้สึกหงุดหงิดเวลาที่จะต้องหันหน้ามาเจอกันมาคุยกัน สิ้นเดือนก็ยังเป็นอยู่นะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะใช้ความระมัดระวังใช้ความอดทนไปก่อนเนาะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ สิ้นเดือนในเรื่องอื่นๆของชาวราศีเมถุนไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ค่ะ มีโอกาสจะโชคดีหลาย ๆ เรื่องด้วยซ้ำเนาะมีมีโอกาสที่หลาย ๆ เรื่องจะผ่อนคลายมากขึ้นโอเคมากขึ้น อาจจะมีปัญหาในเรื่องความรักที่จุกจิกรำคาญใจบ้าง แต่ว่าเรื่องอื่นก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากมายนะคะ